สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่ง ขลุ่ยบรรเลงครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งความภาคภูมิใจและหนึ่งความสำเร็จนะครับ มาให้ทุกท่านได้ยินดีร่วมกันนะครับ จากที่ผมได้ทำงานเกี่ยวกับการเผยแพร่นะครับ ความรู้ทางด้านวิชาเป่าขลุ่ยนะครับ เป็นการเป่าขลุ่ยแบบขลุ่ยร่วมสมัยนะครับ ก็เป็นเวลาพอประมาณน่าจะ 4 ปีได้นะครับ ซึ่งเป็นการเผยแพร่แบบไม่ได้คิดเป็นค่าเรียนหรือค่าตอบแทนใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอนในทางช่อง YouTube หรือสอนที่บ้าน หรือว่าจะเป็นการให้โน้ต แจกโน้ตเป็นวิทยาทานนะครับ ทางช่องทางของ Facebook นะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับ เราก็ได้เครื่องการันตีอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็เป็นหนังสือนะครับ ยืนยันนะครับ จากที่ว่าการอำเภอดอยหลวงนะครับ เป็นบ้านผมเอง ตอนนี้ผมกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดนะครับ ก็เป็นหนังสือฉบับนี้ให้ไว้เพื่อแสดงว่านะครับ นายสมเด็จ ฟองสมุทรนะครับ บ้านเลขที่นะครับ 197 หมู่ 10 ตำบลโชคชัย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย ได้รับคัดเลือกเป็นปราชญ์ชุมชนนะครับ ตามโครงการปราชญ์ชุมชนครูคลังช่างหมอนะครับ สร้างสรรค์งานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 นะครับ อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงรายนะครับ หนังสือฉบับนี้ออกให้ ณ วันที่ 28 กันยายนนะครับ 2566 ก็เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นตรงกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีวาระนะครับ ไม่มีอายุนะครับ ก็เป็นการ เขาเรียกว่าสืบสานนะครับ สืบสาน หรือว่าอนุรักษ์นะครับ ในความเป็นไทยนะครับ ในความเป็นล้านนานะครับ แบบร่วมสมัยก็คือแบบปัจจุบันที่เราจะเข้าถึงในการเผยแพร่นะครับ ไปสู่เยาวชนได้นะครับ ซึ่งผมจะเน้นหลักเลยกับกลุ่มเยาวชนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ไปเป็นวิทยากรอยู่ที่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านขุนแม่วง ตชด. ก็จะสอนอยู่ที่นี่ 1 ปีนะครับ แล้วก็เริ่มมาเผยแพร่สู่ชุมชนแล้วก็ภาคส่วนต่างๆ นะครับ กำลังเริ่มงานนะครับ กำลังเริ่มงาน และส่วนการไปสอนในโรงเรียนก็สอนในรูปแบบของการเป่าร่วมสมัย หรืออย่างที่พวกเราเป่ากันนี่แหละครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีนะครับ ในเรื่องของ ระบบในการสื่อสาร ระบบในการสอนขลุ่ยจากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลง แล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานขลุ่ยเนี่ย อย่างที่ได้เรียนแจ้งทุกท่านไปแล้วว่า ในเรื่องของมาตรฐานขลุ่ยที่ผมจัดจำหน่ายอยู่ เรามีมาตรฐานนะครับ มาตรฐานโอท็อปในระดับ 5 ดาว ก็คือเกรดส่งออกต่างประเทศได้นะฮะ แล้วก็จะมีมาตรฐาน มผช. หรือว่ามาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะคัดสรรกัน 3 ปีต่อครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยฮะ ก็จะมีรอบอายุที่เราจะต้องคัดสรรกันใหม่เรื่อยๆ นะครับ เรื่องมาตรฐานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือสินค้าทุกตัวนะครับ ที่ทุกท่านได้สั่งซื้อจากผมไปนี่เนี่ยครับ เราได้จดทะเบียนนะครับ เป็นทะเบียนพาณิชย์เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานส่วนราชการต่างๆ หรือโรงเรียนเนี่ยครับ ท่านสามารถขอเอกสารในการตั้งเบิกได้นะครับ สามารถมีเอกสารประกอบการซื้อการขายได้เป็นปกติเลยนะฮะ ก็นำอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับ ที่ทางภาคส่วนของรัฐบาลได้มองเห็นในความสามารถตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมเองนะครับ หนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับ หรือว่าทุกท่านอาจจะรู้จักในนามของสมเด็จฟองสมุทรเนี่ยนะครับ ผมก็จะตั้งใจนะครับ พัฒนาในองค์ความรู้นี้นะครับ ซึ่งเป็นองค์ความรู้ในระดับของชาวบ้านนี่แหละ เพื่อพัฒนาเข้าไปสู่ในระดับที่เราสามารถสื่อสารในระบบของการศึกษาไทย เพื่อให้มันคงอยู่คู่กับเมืองไทยสืบต่อไปตามยุคตามสมัยนะครับ ก็คือจะเป็นดนตรีร่วมสมัย แต่เราก็ยังสอดแทรกเอกลักษณ์ของความเป็นล้านนาและความเป็นไทยเนี่ยเข้ามาผสมผสานได้อยู่นะครับ เพื่อที่จะให้วัฒนธรรมทางดนตรีนะครับ ยังคงอยู่คู่กับลูกหลานเราสืบต่อไปนะครับ ก็ยินดีร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ